กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราก็ตกปูมาประมาณ 2 คลิปนะ คลิปนี้ก็ขอพูดไทยครับ พูดภาษากลาง วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธี ดูปูครับ เนี่ยปู อันนี้เขาเรียกว่าปูเนื้อ ปูเนื้อคือปูตัวผู้นะครับ วิธีดูยังไงว่าปูเนี่ยแน่น นะครับบางคนอาจจะซื้อ ตามร้านค้าข้างทางนะฮะจอดรถซื้อข้างทางอ่ะ คุณอาจจะได้ปูที่ไม่แน่น นะครับกลับบ้าน ถ้าปูไม่แน่นไปทำกับข้าวแล้วเนี่ยไปทำอาหารเนี่ย ข้างในมันจะมีแต่น้ำครับเป็นน้ำเป็นวุ้นๆนะครับ อาจจะถูกหลอกได้ การที่จะดูนะครับเราต้องดูสีของปู นะครับสีมันจะดูเข้มดูแก่ อันดับแรกนะครับ อันดับต่อไป เราจะกดครับเนี่ยครับ นับจากขาครับเนี่ยขาหลังนะฮะด้านหลังนะครับอันนี้กันเชียงไม่เกี่ยวครับขาตรงนี้ครับ ตรงข้ามขาที่หนึ่งขาหลังที่หนึ่ง สองครับมันเป็นข้ออยู่ กดตรงนี้เลยครับเนี่ย กดลงไปเลยถ้ากดแล้วมันแน่นไม่ยวบ นะครับหรือว่าไม่บุบอะไรเนี่ยแน่นครับเนี่ยครับเนี่ยแน่นเลยเนี่ย เนื้อจะเยอะ เนื้อจะหวานครับ ไม่ต้องไปดูว่าตัวใหญ่สีสวยไม่เกี่ยวครับ ถ้าซื้อไปแล้วไม่มีเนื้อเนี่ย คุณอาจจะเสียความรู้สึก นะครับ เนี่ยแน่นเลยเนี่ยข้อที่สองนะครับนับขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นข้อข้ออยู่ ข้อแรกนี่คือกันเชียงไม่ใช่ครับต้องเอาข้อขา หลังหนึ่งสองกดลงไปนะครับ เนี่ยมันจะแน่นเลยกดไม่ลง อันนี้คือเนื้อแน่น ปูเนื้อแน่นแต่เนื้อเยอะครับ เนื้อเยอะมันเยอะ ถ้ากดแล้วยวบยาบ ใช้ไม่ได้ครับ อย่าซื้อตัวนั้น เพราะว่าแม่ค้าบางเจ้าเนี่ย เขาไม่ได้มีบ่อปูเอง ก็คือว่าเขารับปูมาจาก คนที่หาในคลองนะครับ คลองแถวบางปะกงมันก็มีปูประเภทนี้อยู่ เขาหามาแล้วเนี่ยเขารู้ว่าปูมันนิ่มแต่เขาก็ต้องขายเพราะว่าเขาไม่มีที่เลี้ยง คนที่ไปซื้อก็ต้อง เช็คครับ ที่ว่าสั่งแม่ค้าใส่ถุงมาเลยอย่างเงี้ยแล้วไม่เช็คครับ กลับไปถึงบ้านก็งาม นะครับ ไม่มีเนื้อให้กิน อันนี้คือประเภทปูเนื้อครับ ตัวนี้ก็ประมาณ6ขีด6ขีดราคาก็600ต่อกิโล6ขีด ถูกขีดละ60 บาท ตัวนี้ประมาณ360เฉพาะปูครับ360 6ขีด แต่ถ้าไปอยู่ในภัตตาคาร อยู่ในจานแล้วก็จะประมาณ 1,500 นะต่างกันเยอะ ถ้าอยากกินของถูกก็มาซื้อจาก บ่อเลี้ยงครับ ขายส่ง นี่คือปูเนื้อนะครับนะ ต่อไปเราก็จะมาดู ปูไข่ครับ อันนี้คือปูไข่ครับ ปูไข่ เรียกยังไงให้ได้ปูไข่แน่น ปูไข่มันไข่ทุกตัวครับ เราไปถามแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าปูไข่ไหมไข่จ้าไข่ครับไข่ทุกตัว อยู่ที่ว่าไข่จะแน่น หรือไข่จะอ่อนหรือไข่รองปูไข่มีสามประเภทครับ มีปูไข่แน่นไข่รองไข่อ่อน เนี่ย พอเราไปซื้ออย่างเงี้ยเราไม่ได้เช็คดูว่าปูมันไข่แน่นไหม ถ้าปูมันไข่ไม่แน่นอ่ะมันก็มีไข่แหละครับแต่มันมีอยู่แค่นิดเดียวเนี่ย มีแค่นิดเดียวในกระดองมัน แต่ถ้าไข่แน่นจริงๆมันจะไข่เต็มกระดองเลยครับเนี่ย ไข่เต็มไปหมดเลย ข้างหน้าก็มีนะครับข้างหน้ามันก็จะมีไข่เหมือนกัน แต่ถ้าไข่รอง มันจะมีไข่แค่หน่อยเดียว ทำกับข้าวก็ไม่อร่อยนะครับใบดองก็ไม่อร่อยเพราะมีไข่แค่หน่อยเดียว ที่เหลืออาจจะเป็นขี้ของมัน แต่ถ้าปูไข่แน่นจริงๆแล้วเนี่ย มันจะไม่กินเหยื่อครับ คือมันยังไงอ่ะ มันไข่มันเต็มท้องแล้วอ่ะมันกินอะไรไม่ได้อีกแล้ว มันรอที่จะไปทะเลเพื่อที่จะไป ชะไข่ที่ทะเลอย่างเดียวเพราะปูพวกนี้จะไม่ไข่ในบ่อ หรือในวังที่เราเลี้ยงนะครับต้องไปไข่ทะเล การดูวิธี ที่จะดูปูไข่แน่น อันดับแรกนะครับนะ กดตรงนี้ครับเนี่ย นะครับมันจะแข็งเลยตรงเนี้ย นะครับมันจะไม่ยวบยาบถ้ายวบยาบนี่คือไข่อ่อน นี่คืออันดับแรกนะครับ อันดับที่สองก็ ดูหลังครับเนี่ย หลังมันจะนูนออกมา ตรงเนี้ย แต่อยากให้ชัวร์ก็คือต้องแงะครับ เดี๋ยวผมจะแงะให้ดู นี่ครับ ถ้าอยากให้ชัวร์นะครับนะ มันหลังตุงก็จริง แต่บางตัวมันอาจจะตุงเฉยๆ ก็คือต้องให้เวลาเราไปซื้อเนี่ย เราจะถามแม่ค้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะแม่ค้าบางคนก็บอกว่าปูไข่ มันก็ไข่แหละ แต่มันจะไข่เยอะหรือเปล่า ปูไข่ที่เอาไปทำกับข้าวมันต้องเป็นปูไข่แก่ๆนะครับถ้าปูไข่อ่อนหรือปูไข่รองเนี่ย มันมีไข่แค่นิดเดียว เราต้องพิสูจน์ในการแงะหลังครับ มาดูกันครับ แงะให้ดู นี่ครับ นะครับเห็นไหมครับ มันจะเห็นไข่มันทันทีเลยครับเราไม่ต้องไป แย่ลึกหรอก แย่แค่นี้เนี่ย ก็เห็นไข่มันแล้วครับเห็นไหม ไข่ต้องออกสีส้ม อมแดงนะครับ ถ้าไข่เหลืองๆเนี่ยคือใช้ไม่ได้ มีไข่แค่นิดเดียวตัวนี้ไข่เต็มเลยเนี่ย เราต้องให้แม่ค้างัดให้เราดู เราถึงจะได้ปูที่มีคุณภาพไข่แน่น เพราะจริงๆแล้วปูมันไข่มันแน่นครับถ้าไข่ไม่แน่นเราไม่ขาย แต่ แม่ค้าบางเจ้าเขาก็รับปูมาจากชาวบ้านไง ชาวบ้านที่เขาหาตามรูตามคลองอะไรเนี่ย ปูมันจะไข่ไม่ค่อยแน่น แล้วเขาก็ไม่มีบ่อเพาะเลี้ยงเนี่ยเขาก็ขายเลย แต่ ปกติแล้วเขาจะขายในราคาที่ถูกครับปูไข่รองเนี่ย แต่บางคนก็เขา เอามาปนๆกันไว้เนี่ยให้เราไปหยิบ บางครั้งเราอาจจะหยิบตัวที่มันไข่แน่นแต่อีกบางตัวอาจจะไม่มีไข่เลยก็มีนะครับ เราต้องสังเกตแงะทุกตัวได้ยิ่งดีครับเนี่ยให้แม่ค้าเขาแงะให้ดู แงะแบบผมแงะเนี่ยหรือว่าคุณจะแงะเองก็ได้ เนี่ยครับ สอดเข้าไปครับมันมีที่แงะอยู่กดลงนิดเดียวครับเนี่ยเห็นไข่เลยสีส้ม อมแดงถ้าสีเหลืองไม่ได้ สีเหลืองไข่อ่อนมีไข่แค่นิดเดียว ครับ ยังไงคลิปนี้ก็ ผู้ที่มารับชมก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็จะมีรีวิว หลายๆอย่างมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้ก็คือวิธีดูปูไข่ คือหนึ่ง ตรงนี้ต้องแข็งครับเนี่ยแน่นเลยเห็นไหมครับไม่ยวบเลย ที่สำคัญตัวนี้ครับเนี่ยเปิดออกมามันจะสีดำครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าออกสีน้ำตาล ก็ไข่ไม่แน่นเหมือนกัน ตรงฝอยนี่สีดำ กระปิ้งนี่แข็งแล้วก็ สุดท้ายคือแงะ สรุปก็คือแงะซัวสุดครับ เอามาก็แงะได้เลยเนี่ยไม่ต้องกลัวมันตายมันไม่ตายหรอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สีส้มอมแดงเนี่ยไข่แน่น จะเอาไปดองไปผัดไปอบวุ้นเส้นก็สุดยอดครับ ขอบคุณที่รับ ชมนะครับ ทุกท่าน ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ FC ทั้งหลาย วันนี้เราก็มีปูมาแค่นี้ ประมาณสัก 2-3 โลอันนี้คือตัวผู้ไอ้ตัวนี้แน่นมากครับปูเนื้อเนี่ยท้องดำอย่างเงี้ย ท้องดำอย่างนี้ไม่ต้องไปคิดมากแล้วครับพอเราไปล้างไปขัดมันก็ออก เพราะอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรสนิมน้ำ สนิมน้ำเค็มเพราะปูนี่มันอยู่ในรู มันออกจากรูมาเนี่ยท้องมันจะดำอย่างนี้แหละครับพอเราไปล้างไปขัดมันก็ออกขาวเหมือนเดิม อันนี้คือแน่นมาก ตรงนี้ประมาณ4 ขีด 4 ขีดก็400 400ถูกขีดละ40 บาท 4 4 16 160 บาท ตัวนี้ก็ใหญ่หน่อย ครับอย่าลืมนะครับ ใครจะซื้อปูข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นปูเนื้อหรือปูตัวผู้อ่ะ ให้กดเนี่ยครับ ช่องขาที่2เนี่ยแน่นเลยกดไม่ลง ไม่ต้องไปดูอย่างอื่น แน่นแน่นอนแล้วก็หนักครับมันจะหนักปกติ ถ้ากดแล้วยวบยาบข้างในไม่มีเนื้อนะครับมีแต่น้ำ น้ำมันเป็นเหมือนคล้ายๆวุ้นเส้นอ่ะคล้ายๆวุ้นอ่ะ ไม่ใช่วุ้นเส้นวุ้น จะมีแต่น้ำ ไปทำอะไรก็ไม่อร่อยอ่ะ นอกจากผัดใส่ไข่ ใส่ไข่ก็ต้องใส่ไข่เป็นแผงอ่ะ ปูไข่ก็แงะครับอย่างที่บอกกันเนี่ยแงะหลังเนี่ย ใช้มีดปลายแหลมเล็กๆหรือ อะไรก็ได้ที่มัน แย่เข้าไปได้เนี่ยงัดลงนิดเดียวเราก็เห็นไข่มันแล้วถ้ามันไข่แก่นะถ้างัดแล้วไม่เห็นหรือไข่เหลืองเนี่ยคือไม่ต้องเอาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ